มา สวัสดีครับ เช้านี้ อู้ มา มาโขดซ่าเนาะ ซ่าหมอๆ ผ่อสักกำดู ดีก็มีนะครับ เรามีดีนะ น้องพร น้องพร น้ำจิ้ม เรียบร้อย เห็นไหมครับ เลือดแดงๆ พริกลาบเนาะ สั่งได้ครับ น้ำพริกลาบเนื้อเสรีเมาเนาะ 0843787706 เนาะ อำเภอเถินครับผม นี่ ตำบลล้อมแรด อำเภอเถินเนาะ จัดไป เดี๋ยวโคนก่อนเนาะ โคนผ่อกำดู เหมาะก่อน เดี๋ยวจิ้มก่อนเด้อ เออ เป๋นจะใดนี่ <laughs> เออ เหมาะ เหมาะ เผ็ด เผ็ด ใส่น้ำป๋าหน่อยก่อน จ๋างเกีย ยังบ่ขมเต้าใด ใส่ดีแหมหน้อยนึ่ง ใส่ดีลงไป นี่ คน ลูกสาวมาดูแล้ว ก่อนเด้อ มาลำๆ นำกั๋นเนาะ
แล้ว
มากินข้าวครับ อร่อย
บ้านก็ไม่ปิด
แซ่บหลาย สองด้วย แซ่บหลาย มะเขือดอง <laughs> แจ๋ว ตอนนี้เราอยู่ไหน อยู่ที่ไหนตอนนี้ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ เป๊ปซี่